อำเภอโพธิ์ทองได้ถอดบทเรียนธนาคารขยะของเทศบาลตำบลรำมะสัก เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุด Best Practice ของอำเภอโพธิ์ทอง เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นนำไปปรับใช้ พัฒนา และต่อยอด เพื่อให้ธนาคารขยะเป็นกลไกจัดสวัสดิการที่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน ธนาคารขยะชุมชนของเทศบาลตำบลรำมะสัก Recycle Waste Bank ได้เริ่มดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้ว โดยใช้หลักการของธนาคารมาปรับประยุกต์ใช้กับการบริหารจัดการ ในการให้สมาชิกนำขยะรีไซเคิลมาขายที่ธนาคาร มีคณะทำงานธนาคารขยะที่ได้รับการแต่งตั้งจากคณะกรรมการธนาคารขยะชุมชนหมู่บ้าน มาดำเนินการคัดแยกมูลค่า และบันทึกข้อมูลการขายลงในสมุดคู่ฝากของสมาชิก โดยใช้เกณฑ์ราคาจากผู้ประกอบการรับซื้อขยะรีไซเคิลเป็นเกณฑ์ในการกำหนดราคา รายได้ที่ได้จากการขายธนาคารขยะจะนำมาใช้เป็นทุนหมุนเวียน และใช้ในการส่งเสริมกิจกรรม และสวัสดิการของสมาชิกธนาคารขยะ ปัจจุบันธนาคารขยะชุมชนเทศบาลตำบลรำมะสัก มีสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการจากทุกหมู่บ้านจำนวน 103 คน มีจำนวนขยะที่รับซื้อโดยเฉลี่ยต่อเดือน 362 กิโลกรัม คิดเป็นจำนวนเงินโดยเฉลี่ยต่อเดือนก็คือ 1,300 บาท การสำรวจข้อมูลขยะมูลฝอยในระดับครัวเรือน และการสำรวจข้อมูลผู้ประกอบการรับซื้อขยะรีไซเคิลในเขตพื้นที่ และการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในเวทีประชุมประชาคม คนรำมะสักรักถิ่น ในการดำเนินการธนาคารขยะชุมชนของเทศบาลตำบลรำมะสัก พร้อมทั้งจัดทำฐานข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการขยะ การสร้างความรู้ ความเข้าใจ และประโยชน์ในการคัดแยกขยะ โดยใช้กลไกของคณะกรรมการที่มาจากการคัดเลือกของชุมชน ทั้งผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก และแต่งตั้งคณะทำงานธนาคารขยะ ฝ่ายต่างๆ เช่น ฝ่ายทะเบียนสมาชิก ฝ่ายบันทึกข้อมูล ฝ่ายด้านการเงินและบัญชี ฝ่ายการจัดซื้อและขาย รวมไปถึงฝ่ายประชาสัมพันธ์และติดตามผล ทั้งนี้ในการดำเนินการบริหารจัดการธนาคารขยะในทุกกระบวนการ จะมีคณะกรรมการบริหารจัดการขยะ โดยมีท่านนายกเทศมนตรีตำบลรำมะสักเป็นประธานกรรมการ ในการเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำและติดตามผลการบริหารจัดการธนาคารขยะให้เกิดความโปร่งใสตรงตามวัตถุประสงค์ ทั้งนี้ในการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกของธนาคารขยะชุมชนเทศบาลตำบลรำมะสัก เป็นรูปแบบของการออมเงิน โดยการบันทึกรายได้ในสมุดคู่ฝาก จากการที่สมาชิกนำขยะมาขายให้กับธนาคาร และเมื่อธนาคารขยะมีเงินทุนหมุนเวียนที่ได้จากการออมของสมาชิกที่เพียงพอและเหมาะสม คณะกรรมการจะพิจารณารูปแบบสวัสดิการให้กับสมาชิก เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับสมาชิก และผู้ที่สนใจในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกธนาคารขยะต่อไป เมื่อหมู่บ้านชุมชนเข้าใจถึงประโยชน์ของการคัดแยกขยะแล้ว จะช่วยส่งผลให้สภาพแวดล้อมในชุมชนน่าอยู่มากขึ้น ลดปริมาณขยะ ผู้คนในชุมชนมีส่วนร่วมกันในการรักษาสิ่งแวดล้อม สร้างนิสัยการออมให้กับสมาชิก อีกทั้งการส่งเสริมให้การดำเนินการในรูปแบบของธนาคารขยะ จะช่วยให้คนในชุมชนมีการทำงานเป็นทีม มีการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการทำงาน และแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆ กัน ธนาคารขยะชุมชนเทศบาลตำบลรำมะสัก เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายในชุมชน เทศบาล ประชาชน ผู้นำชุมชน อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ส่วนราชการในเขตพื้นที่ ซึ่งเห็นได้ว่าการมีส่วนร่วมตามหลักประชารัฐ คือ ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม และภาคประชารัฐ ทำให้เกิดการบริหารจัดการธนาคารขยะชุมชนเทศบาลตำบลรำมะสัก มีประสิทธิภาพ เกิดความยั่งยืน และเป็นต้นแบบของธนาคารขยะชุมชน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นของอำเภอโพธิ์ทอง ในการนี้จึงขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้ร่วมกันรณรงค์ในการส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจในการคัดแยกขยะเพื่อให้เกิดประโยชน์ และร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม สร้างสภาพแวดล้อมที่ดี น่าอยู่ร่วมกัน
ธนาคารขยะชุมชนเทศบาลตำบลรำมะสัก แยกได้ขายเป็น เย้